เดี๋ยวเราจะมาทดลองไลฟ์ใน TikTok กันนะคะ นี่เราก็ต้องมีไฟนะคะช่วย
สวัสดีค่ะ ฝนฝนคุณแม่สายไอที วันนี้นะคะ ฝนฝนก็จะมาไลฟ์ลงใน TikTok ให้ดูกันค่ะ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
เราก็กดบวกเข้าไปเลยค่ะ จะไลฟ์ใน TikTok ได้นะคะ ก็ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน ขึ้นไปก่อนนะคะอ่าเราก็กดไปที่ไลฟ์เลยค่ะอ่าเสร็จแล้วเขาก็จะมีให้เรานะคะอ่าเดี๋ยวเรานะคะจะใส่หัวข้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เราใช้กล้องหน้าเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็จะมีแบบแต่งสวยนะมีใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะคะ ฟิลเตอร์ โอ้โห ขาวเป็นหยวกเลยค่ะ เกินความเป็นจริงไปหน่อยนะคะ เอาธรรมดาแล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะ นี่เขาก็จะมีให้เราใส่ ใส่ลูกเล่น โอ้วิ่งวิ่งไปนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็แชร์ อ่า เราจะแชร์ไปที่ไหนคะ แชร์ไปบอกใครว่าเรากำลังจะไลฟ์แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่า ตั้งค่ารับของขวัญแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปไลฟ์กันเลยนะคะ ตื่นเต้นจังเลยอะไลฟ์ครั้งแรก ตอนนี้เราก็ไลฟ์ออกไปแล้วนะคะ เนี่ยพอเรากดไลฟ์ไปนะคะ ก็จะขึ้นนี้เลย เห็นไหมคะ ออนไลน์ ถ้ามีคนเข้ามาดูก็จะเป็นตัวเลขขึ้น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 นะคะ น่า เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ พอมีคนเข้ามาเนี่ย ก็จะมีตัวเลขขึ้นนะคะ ออนไลน์อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ได้ยินเสียงคันไหมคะ ใครเข้ามาแล้วบอกหน่อยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะนี่ถ้าเกิดว่าเราอะไลฟ์ด้วย iPad ใช่ไหมคะ จอก็จะใหญ่แล้วเราก็จะมองเห็นชัดเจนเลยนะคะ โอ้ชัดค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค งั้นก็ ยี่สิบ นาทีละ ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวปัดปัดซ้ายปัดขวาคือ อ๋อ เลือกฟิลเตอร์ โอเค สวัสดีค่ะ นี่แหละจะไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอก คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตอบให้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ปิดยังไงเอ่ยเนี่ย
ง่ายไหมคะเพื่อนๆ การที่จะไลฟ์ลง TikTok ได้ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนก่อนนะคะ และระหว่างที่เราไลฟ์เนี่ย ถ้ามีคนให้ของขวัญเรานะคะ เราก็จะได้เป็นเหรียญเอาไว้ไปแลกเงินได้อีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามฝนฝนได้ที่ด้านล่างเลย วันนี้ฝนฝนคุณแม่สายไอทีไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย